เอาเลยหนึ่งสองตู้ม เป็นได้ติดใจก็ครับ เดี๋ยววันวันหลังทำทัวร์เลยเนาะ เออเดี๋ยววันหลังลองงบลองงบลองงบ
ไปเป็นกับข้าวก็ได้ครับกับแก้มก็ได้
แก้มก็ได้แต่ส่วนมากผมจะเป็น
กับข้าวครับ
กับแก้มครับ แล้วเดี๋ยวปีน้ำจะตามไปเพราะว่าปีน้ำต้องเก็บของตัวป้าอยู่ นะครับ
จะไม่ตัวป้า
เพราะพี่ตัวป้ามาได้เตื้อ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่างขวัญออนทัวร์
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพีสวัสดีครับก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะพา ลูกชายนะครับ ลูกชายทั้งสองคน
ไปไหน
<laughs> ลูกชายน้องพีนะครับแล้วก็
ครับ
ลุงพูนนะครับมานี่นะครับ อ๋อพอดีมีรถคนอยู่ทางหลัง
มานี่มาไหนหมดเนาะ
คนหลักส้ม นี่ปลาไปฝายครับผม
อ๋อวันนี้ช่างขวัญจะพาไปฝายนะครับ
ครับ
หัวฝายนะไปเล่นน้ำกันครับพาเด็กๆไปเล่นน้ำตอนนี้แยกคันกันแล้วเนาะช่างขวัญเนาะ
ฝาย ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันที่ฝาย
ครับ
ช่างขวัญอาจจะมีเมนูเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ
ครับ มีเมนูน้อยๆ
อย่างพ่อเนาะ โอ
โอ้้เนี่ย
สวยงามมากเลยครับดู
นี่นี่เป็นร้านนี่เลยไม่ใช่ร้านเนี่ย มี
ผมพ่องัวพ่อควายนี่
<laughs> นี่แค่ตรงหลัง
ช่างขวัญนี่ร้านร้านร้านอย่างเดียวครับผม
อืม นี่ถ้าตรงหลังนั่นถ้าเป็นแนวร้านนี่ก็โอเคนะ
ครับบรรยากาศดีมากเลยครับนี่นะ
ซิล นี่มันช่วงหน้าแล้งเนาะ ถ้าเป็นหน้าถ้าเป็นหน้าฝนต้องเพชรจะเขียวหมดนะครับเป็นหน้าหมดเลย อืม ไม่เสาอย่างครับ
เสาโทรศัพท์ครับ <laughs> ลิ้นอย่างไม่เริ่มเหลือนี่มันก็สามัคคีกัน
อ่า
โอ้ชูชู
เออสูง
สูง
ชอนจังก่อน
สูง
หลายจันนะ
ไอ้จัดอยู่ครับอันนี้ช่างขวัญจะไปอันนี้เป็นเส้นทางไปไหนนี่ครับ
เอ่อเส้นทางมาฝายบ้านห่างต่ำครับ
อ๋อ
มันจะเป็น ฝายเนาะ
เจ็บ
ปกติ
มันเจ็บบ้านทางเต็ม
ใช่โอ้โห
โอ้เพื่อนนี่อย่างนั้นนะ
อืม เปิ่นเนี่ย
บ้าน
เพื่อนนี่อย่างหู
บ้าน
เจ้าหูปู
อ่าไม่ใช่ผมก่อนเนี่ยมันจะฝายเนี่ยส่วนมากเพิ่นจะมาแค่มาตกป่ามาจอมเบ็ดนะครับแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะ
ครับ
หน้าร้อนก็ตอนนี้ก็เริ่มจะมีชาวบ้านเอาลูกเอาหลานมาแอวเล่นน้ำกันเดียวครับ
อ๋อเลี้ยวนี่ครับ
ครับเร็วนี่เพราะตอนนี้อยู่สวนส้มไปตะเวนถนนเลยครับ อ่า
ตามถนนไปนะครับ
ครับ มันจะเป็นคล้ายๆครับ
อันนี้หน้าแล้งขนาดหน้าแล้งนะเนี่ยท้องเข้าท้องทุ่งยังโอ้โหสี
อืม
สวยอ่ะเขียวขจีดีมากนะครับ
อืมต้องไปต้องไปทางตรงโซนกลางนู้นนะครับเนาะ
ครับ
อันนั้นจะงามกว่านี้
นกกระยางบินพับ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 
น้ำ ใช่
นี่ก็เป็นเส้นทางที่จะไปฝายนะครับ
ใช่ ไปฝายบักไก่ครับ
อันนี้ผมก็ไปมาครั้งแรกนะครับเนี่ย
ใช่อันนี้ไปลุงพูนมาครั้งแรก
ครับ เออท่านผู้ชมได้ดู
แต่นี่เกิดเป็นหัว
ว่า ช่องของช่างขวัญเนี่ยโดนลุงพูนยืดไปละเรียบร้อยแล้ว
ครับ ยึดบ่อยๆนะครับ
<laughs> ยืดบ่อยๆครับ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวหลากขี้งัวไปสักสามกระสอบครับ
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวครับคนเลี้ยงวัวนี่นะครับ
โรยนะ
ขนาดขี้ยังได้ขายเลยครับท่านผู้ชม
โรยนะครับงัวตัวมันสองสามหมื่น
นะครับ ช่างขวัญนี่เลี้ยงโคครับ
โอ้ยอันนั้นได้ผมโรยครับ ตัวกวนครับ
<laughs> ทุกวันนะ
อ่า อ่าได้แบบ
แหมไก่กันนะครับนี่
มาไก่ครับเดี๋ยวเขาขี่ขี่จ้าครับเพื่อความปลอดภัย
เขาแบบเขาบขี่กันไวเนาะ
ครับขี่กันไว้ครับ
วันนี้ผมอยู่หลังกล้องไปก่อนเนาะ
อยู่หลังก้อนครับ
อ่า อยู่หลังก้อนไปก่อน
กล้อง นี่มาไหนๆก็มาแล้วช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับ
<laughs> ครับ
ช่วยกันทำมาทำงานไหนก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่า
ท้องนานี่แบบสวยงามขนาดเลยครับ
ทำงานนี่ อ่า
ผมว่านะคอนเทนต์ช่างขวัญนี่นะเอาสาวซ้อนรถไปกันไปกันกับเขาท่า
ก็ มันจะมีไข่แก้ซ้อนกันเลย <laughs> ผมก็แค่ซ้อนอะ
ถ้าบอก
มีไข่แก้กันนะกัน
เปิดกัวช่างขวัญไปเชือดนะกัน
อืม อ่าเนี่ยฮะนี่ตอนหน้านี่ละมันจะมีแยก
อ๋อนี่นะครับฝาย
ใช่อันนี้มันจะฝายแต่แต่จะไปตั้งไปฝาย
อ๋อทางไฟไฟนะครับ
ครับ
โอ้ เอ ที วี มานี่มันเลยเนี่ยถ้าบอกกลัวฮ้อนเนาะ
มัน ใช่ครับ
บรรยากาศที่แม่อายนี่ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า
ใช่
เป็นชนบทที่ที่ยังธรรมชาติอยู่นะครับเนาะ
ครับยังดิบๆอยู่
ยังดิบๆอยู่ บรรยากาศก็ เหมือนบ้านนอกแต่ก็เนาะ
ครับ
หลายท่านอาจจะ คนเขาอย่างบอกค่อยหาบรรยากาศแบบนี้บอกค่อยเจอแล้วนะครับ ที่แม่อายก็ยังมีเนาะถ้าใครผ่านไปผ่านมาลองแวะมาชมมาเยี่ยมมาเที่ยวได้
เส้นทางไม่ได้ลำบากเกิน
หรือว่ามาหาช่างขวัญก็ได้
เส้นทางไม่ได้ลำบากเกิน
ครับ
น่าเห็นครับ
ครับ อ๋อไปเล่นฝายมุนเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าใครมาหาช่างขวัญก็นะครับลองโทรหาเถอะ
ยินดีครับอ่ายินดี
มันคิดแบบแปลงครับ
วันนี้คิดครับคิดไป เขาพาไปได้ นี่เห็นครับ
โอ้นี่
โอ้
มัน ช่างขวัญนี่โทรศัพท์เข้าตลอดครับโอ
ตลอดนี้แล้วครั้บ
ต้นมาตกจำ
โอ้นี่น้ำน้ำนักขึ้นคนมาเอาป่า
ครับ
น้ำผม
ไปแล้ว ช่างขวัญสายตั้งกล้อง เอาแล้วเนี่ยผมจะกำหลังกล้องแล้วเนี่ย
ลองแล้ว
อันนี้ก็เอาครัวลงนะครับ
อ่า
ผมจะยึดช่องช่างขวัญออนทัวร์แล้วครับ
ต้องละ
เนาะ
ต้องละกำกำกำกล้องมันก็จะได้ลูก
กำก็คนกำกล้องสบาย ผมผมบอกให้ช่างขวัญกำช่างขวัญมากำ
สบาย
นี่
โล
ขาด
ตามมาครับ
อืม
หน้าบ้านยังขาดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เรามีเมนูเด็ดกันแน่นอนครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ บรรยากาศดีขนาดเลยครับ
นี่ถือว่าจะมานอนแคมป์ก็ได้ก็หา
เพราะว่าได้กันได้กันนอนแคมป์วิวนี่สุดยอดครับดูด้านหลังนี่กัน
วิวนี่ไง นอนบนเต็นท์หลังคานี่ก็ได้
ดูด้านหลังของช่างขวัญนี่ครับบรรยากาศดีแต่ครับนี่นะ
ซูมได้เหรอซูมได้
เออ
ฮะ
ได้ไหมครับ
ซูมคนพูดนะ
เออซูม
เอามา
ซูมแบบ งานเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
น้ำนี่ทะลุแม่ปิงก่อไอ้ขวาน
มันซูมมาได้
แม่มันจะขึ้นไปทางเชียงรายอ่ะ
อ๋อไหลขึ้นไปตังเชียงไฮ้อะแจ๊บ
ไปทางบ้านโรงเรียนอ่ะ
ไปลงแม่โขงไอ้แจ๊บ <laughs> แม่น้ำโขง
<laughs>
โอเคไปหาจะเตรียมแล้วเด้อ
อ้าว เอาเตรียมเลยเตรียมเลย
เออของช่างขวัญก็จะทำมาอย่างกินเนี่ย
แล้วนี้ของช่างขวัญ โอ้โหช่างขวัญจะทำอย่างโม่
อ๋อเดี๋ยวผมมีเมนูเด็ดครับ
ครับ
เด็ดหนึ่งแล้ว
เมนูเด็ดเด็ดอย่างว่ามันก็เต็ด
เด็ดมา
เอาช่างขวัญนี่สายแคมปิ้งได้นะ
เดี๋ยวทอดตรงนี้ก็ได้
ตั้งวงกะรออย่างตั้งวงกะ
ทำบุญ
อ่า
ระวัง ระวังอันนี้เนอะ
ระวังอย่างครับ
ซุปเออมันจะ
มด
มดแดงไฟ
ซุปเปอร์แมน
มด
มดแดงไอ้มดแดง
ไอ้มดแดงเหรอ ป่าเดี๋ยวให้ช่างขวัญเตรียมข้าวเตรียมของก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ครับ
ช่างขวัญจะทำเมนูอย่างครับ เอ้ามาแล้วครับ
อ่าอันนี้มี
หมหูใจกล้องตัวเก่าเลยอ่ะ
อ่ะ
<laughs> หมหูใจกล้องตัวเก่าเลย
<laughs> นี่อย่าเอา เนื้อเนื้อหมัก
อืม
ทอดกินโมตอนนะครับเนาะ
เนื้อมักผ้าตองครับ
เนื้อมัดตอกครับเนี่ย
อ๋อมัดตอกกะ
เอามัดตอก
นึกว่ามัดผ้าตอง
ใช่เดี๋ยวอย่างนี้
อันนี้วันนี้ช่างขวัญจะลงมือเองนะครับ
ครับ
อ๋อ โอ้มันเป็นอี้เลยกันนี่
ใช่ครับมันเป็นตอกเป็นตอกนี่เลย
อ๋อ อันนี้ช่างขวัญไปเอาไหนมาเนี่ย
ในไมโครครับมีขาย
อ๋อนะครับ
ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ
มันซื้อมาแล้วนักอ่ะ
เดี๋ยวกัน
<laughs> ตอนนี้ทุกคนยังไม่ได้กี่ข้าวอ่ะนะครับ
เนี่ย มันจะเป็นตอกนี่
อ๋อนี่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 
มันเป็นตอกนี่ครับ
มัดตอกแบบนี้
เนี่ยแค่นี้ตีหนึ่งนะครับ อ๋อเราก็ถอดไป
ผมขอขออู้ภาษาเหนือกล้ามเลยครับ อ๋อ
อ๋อให้กับน้ำมันเหรอ แค่นี้เขาทอดเป็นวิธีได้หรอ
<laughs> คือแบบเนี้ยมัน ต้องทอดเยอะๆนะทอดเยอะๆแล้วก็
ครับ
เอาไปเป็นกับข้าวก็ได้ครับกับแก้มก็ได้
แก้มก็ได้แต่ส่วนมากผมจะเป็น
กับข้าวครับ
กับแก้มครับ
<laughs> ให้ช่างขวัญทำกับข้าวกับป่าไปก่อน
น่าจะพวก
เดือดโปะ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 ครับ
เอออันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ พา ลูกๆมาเล่นน้ำนะครับ อ๋อแต่กล้องนี่มันซูมได้แหละ
ได้
แต่ถ้าเป็นรูปนี่ซูมได้อยู่มันได้
ได้
เอ๊ะ
ต้องบัฟเป็นเป็นอันนี้กัน
นี่เริ่มจะใกล้แล้วแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นมือ <laughs> เปลี่ยนลงมือถอดแล้วครับ
เปลี่ยนมือถอดแล้วเนาะ
เพราะว่าลุงพูน พอแล้วหันมาได้วะ หันมาได้มัน มันแบบตั้งใจแล้ว <laughs> เออพอมันตั้งใจ
พอพอแล้วหันมาได้
เนี่ย
ผมบอกว่าใส่น้ำมันนักๆเลยเนี่ยใส่เต็มนี่เลย
ผมอยากจะใส่นะครับมันมันจะเอี้ย
เอาผมว่าของผมมีอยู่
<laughs> ผมเป็นยังเนี่ย
มันไม่ไม่
เป็นไงลุงพูนชอบบรรยากาศดีกว่า
มาค่อยตั้งใจครับ
มันเขาจะได้เหรอ
ชอบบรรยากาศมันขับมากกว่า
อ่ะไหนหมอ ในได้หัว
ได้
ที่นี่ที่นี่
มาด้วยกัน
มาได้
สาวหน้ากอยหวาน
ฮะ
คดีคดีติดตัวอยู่
มันฮะ
คดีติดตัวอยู่หาย
มัน
ที่นี่สาวหน้ากอเมื่อค่ำอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
มันมีมันกับคนเฒ่า
เออ
แล้วก็มีคนมาจอมเบนเห็นแล้วนะ
เออมาละมันมามันมันเนอะ
เออ อันนี้เขาก็อิ่มแล้วนะครับ จดก่อนได้เปรียบครับ
อิ่มละ
<laughs> เปิงเปิงอันคนเฒ่าคนแก่ไปบอกจดก่อนได้เปรียบนะ
หยอกก่อนได้เปรียบเนาะ
ก่อนได้เปรียบนี่ลุงพูนอย่าแปลงนะครับ
หาแปลงกับข้าวครับ
ข้าวหยัง
ที่จะพัดข้าว
ข้าวผัด
ข้าวข้าวผัดปลาหมึก
ข้าวผัดกับ
พัดพัดไปพัดมาอยู่ผมได้กี่ตั้งหมดเดือน <laughs> ไหน
ปลาหมึกไงเนี่ยไอ้ขวัญ อันละ
ปลาหมึกอะไรเนี่ย
น้องมีบอกว่า
ตัวปลาหมึกมีครับมีทะเลอยู่
ลุงพูนลงยับตะกี้เนี่ย
เนี่ย
เหรอ
จริงนะถ้าถ้าเปิดได้ป่านักนะ เอามาขอซื้อเปิดนั่นนะเนาะ
อ๋อกะ
ถ้าเอามาขอซื้อเปิดที่เปิดได้ป่า
เออนอนเดี๋ยวลองไปดูก่อน
ทำมือซบอ่ะเดี๋ยวรอรอพอก่อนเจ้าที่เห็นนี่ก็ยังมาหันได้สักตัวนะ <laughs> เล่นเล่นนะมันได้หลายตัวมันใส่คล่องละ โอ้นี่นะครับ อืม
มันคุณอยู่เนี่ย
อืมตั้งนี่ก็ ตั้งนี่เปิดเขาก็หาปลาไป ตั้งลายเพิ่งก็ห้องเขาลึงเขาลึงอย่างหมด
มาอ๋อเหรอ
แม่นว่าห้อง นี่
ใช่อย่างพอน
นี่เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
พอนเท้าเนี่ยพอนพอนที่เนี่ยมาโอเคอ่ะ
อืมนี่ก่อน นี่เล่นน้ำหมดก็ครับ
เลือกกับแม่ปีนะก่อน
หา
ไปไปเลือกกับปีก่อน
ครับแต่บึดก่อนนะเดี๋ยวปีน้ำอยู่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวน้องพีไปกับเจ้าจ่ากรรมแล้วเดี๋ยวปีน้ำจะตามไปเพราะว่าปีน้ำต้องเก็บของตัวป้าอยู่ นะครับ
จะไม่ตัวบ้า
เขาไปตัวป้ามาได้เตื้อ นี่นะครับ ตอนนี้เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ช่วงเช้าช่วงบ่ายก็จะมีคนมา คนห้องมาตอดแหแล้วก็มาตกจำนะครับ ยกยอ เอา นะครับ น้ำน้ำล้นน้ำเยอะนะครับ
เออเออเออกินแล้วกินแล้ว
อืมได้นะครับ เอายากกันนะสมัยเป็นขาปลาขาวก็ปลากดนะครับ
ก็ไป แอดมินรู้
อ๋อเป็นยังครับเนี่ยฮอมาพายเบื้องหลัง อ่าลุงพูนแฟมิลี่ <laughs> นะ
กินได้ค่ะ
อืม
เวลากินตัวลงพูนอ่ะกินห้วยธรรมดาได้
กินธรรมดาไม่ได้แล้วก็เวลากินนี่ลำขนาดอะไอ้ที่ลำจะอย่างรอเหมือน
ต้องต้องให้มันหิวหิวอะค่ะก็กินนิดเดียว
หิว
กินเซตอ่ะกินมดปุ๊บอ่ะเอาถาดลอยแล้วขึ้นขี่ลงไปเลย
เออ อ่ะ เอาไอ้บอกไหนๆมันถึงจะผ่านไปทางประเทศลมมันก็
แม่นละ
เนี่ย ก็เดี๋ยวตัวก็นั่งเรือ
เอาเรือไปเนาะ
นั่งเรือ <laughs> แล้วก็ไหลพุ่นน่ะ
ได้เหรอได้เหรอ
ได้แต่ต้องให้มันโพสพุ่นนะมันโพสอยู่แล้ว
ทะลุแต่นะ
ทะลุอยู่
มันมีมันมีแบบน้ำเชี่ยวมันมีไหมก่อน
ทะลุแต่นะ มามีมามี
โอเคเดี๋ยวไปเนาะ
<laughs> มัน
ไปก่อนไปก่อนอู้เต้เนี่ยไปก่อน
เออ เนี่ยมีเรือ
ในเมื่อในเมื่อช่างขวัญ คนบริการหนึ่งตีอยู่แล้ว
น่ะแล้วน้ำหนึ่งนี่
แล้วมันจะไปอย่างไรล่ะ
แต่เออ
นั่นไงเรือไง
อ่า
มีลำเดียว
ในห่วงยางห่วงยางใหญ่ทำอัน
<laughs> โดนวางยาละ
ลุงลุงบุญอยู่ห่วงยาง
มัดกัน
เดี๋ยว
นายกับน้ำหนึ่งอยู่ข้างบน
ไอ้ไอ้ที่ห่วงนี่ห่วงหยา ห่วงตัวนั้นมันนั่งหลายคนมันจะห่วง น้ำหนัก
นี่นะ
น้ำหนัก
ไม่เอาอ่ะ
แต่ถ้าน้องน้องเหมียวครับลูกสาวได้ได้อยู่ เบาแต่ถ้านั่งสามสี่คนได้ละ
เกาะเรือไปเหรอ
ต้องย่างอ่า
เกาะเรือ
ตัวเรือได้อยู่
เอาอ่ะก็เรือจะมีแข่งกันได้แล้ว
มันลึกกว่าน้ำอะครับ
ฮะ
ลึกกว่าครับน้ำ
มาเลือกครับเป็นแข็งอ่ะเป็นแข็งแข็งแต่ถ้าอยากปลอดภัยไปด้วยกันไม่ดีกว่า
เต้าเต้าเก่า
จะอยากได้จ่อยผมเก็บทุกเก็บขวด มันโวยกว่ากันตัวเนาะ อืม
เออไปตั้งแต่ไปแล้ว
อ้าวนะครับตอนนี้จะเป็น นาทีระทึก เดี๋ยวหมอไปเนี่ยอย่าลองถ่ายดู ผ่านไหม
จะล่องไปฮันเดอร์
ลองไปบนนอ
ถ้าไปฮันที่สะพานมาตันก็พูดนะน้ำ
ฮะ <laughs> นะ
ได้ก็
จะไงเนาะ ได้อยู่ อ่านะครับผม โอ้ได้อยู่ได้อยู่
เยอะไปเยอะมาเลยเยอะมามานั่งมานั่ง
เอากล้องเอากล้องกลับก่อน
เยอะมาเต็มๆนะนะ แต่ปาลูกน้อยไปแอวกันเนาะ
บ๊ายบายแล้ว
ปาลูกน้อยไปแอวนะ
นะครับจะลุงพูนจะจะลองเสี่ยงนะครับเอาห่วงยางเนี่ย ล่องน้ำฝางไปนะฮะเดี๋ยวลองพอจะไปอยู่จุดบนดูกันอีกที โอ้แล้วยังบอกขึ้นสองคนอ่ะ
ขึ้นจะดูนะ ลูกน้อยมาเล่น
เฮ้ยบายบายเพื่อนอยู่บนรอ
แล้วบ๊ายบายค่ะ
บายบายบายอ่านะครับอันนี้เราก็มาอยู่จุดด้านบนนะครับ เมื่อกี้เขาปล่อยลุงพูนครับสายฮามาแล้ว ปูนนะฮะเห็นฝายก็ครับ นี่กำลังลอยน้ำมา <laughs> โอ้โห
ที่โทโบที่เหลือพวกคุณนี้
แม่น นี่นะครับยังมาไม่ถึงนะครับเพราะว่า ใช้เนี่ยนะแต่ถ้าหมวดนี่ ก็น่าจะมีไอเดียไอเดียใหม่ๆนะครับเนาะ ล่องเรือล่องเรือจากนี่
มันไปที่เก่ากะ
มาลง ใช่มันจะไปตีเฮาเล่นน้ำบ่ลูก นี่
ที่ไม่เหนียวไป
ใช่ต้องโน่นี่นะครับอันนี้จะล่องล่องจากฝายตรงนี้นะครับล่อ เลาะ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 เรือเราจะไป อีกประมาณสักสองสามกิโลนะฮะจะไปตรงนู้น
มันจะมาแล้ว
เพื่อไปรับ ไปรับลุงพูน ทักทายหน่อย เอ้ย ม่วนก็ม่วนก็
คนอยู่ทางบ้านโคตรค่ะ
มาม่วน <laughs> เดี๋ยวปิ๊กไปเอานั่นมาอย่างก็ เดี๋ยวไอ้ปิ๊กไปเอาถังผสมปูนมา <laughs> ฮะ
เรือนี่อันไม่ได้เลยขวาน
เดี๋ยวไว้ว่ากัน <laughs>
เอาจะไรเอาจะ
อ่านะฮะมาถึงโค้งนี่แล้วครับ เป็นได้ติดใจก็ครับ เดี๋ยววันวันหลังทำทัวร์เลยเนาะ
จริงอ่ะ ช่างขวัญออนทัวร์เนี่ยน่าจะพาล่องแพเลยนะ
เออเดี๋ยววันหลังลองงบลองงบลองงบ
เนี่ยสนุกขนาดเลย
อ่ะ
เอาเรือขยักไปลงเหรอขวัญ
ขายักษ์ขายักษ์ไม่ใช่พยักษ์
เรือขยัก
ยักษ์
ไปแล้วเนอะ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันพุ่นครับเจอกันพุ่น บ๊ายบายครับ นะครับ กำลังรอ รอลุงพูนนะครับตอนนี้ เราอยู่ตรงจุดที่จะมารับแล้วนะครับก็คือเป็นสะพาน สะพานเก่านะครับนี่คือเป็นสะพานเก่าแก่ที่ ที่ได้ชำรุดแล้วก็ได้หักไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกับลูกลุงพูน น้ำหนึ่งโดนยึดเป็นตัวประกันแล้ว โกโกวากะชุดนี้ <laughs> ชุดนี่ชุดอย่างลูกชุดอย่างนี้
จะได้น้ำ
ชุดว่ายน้ำอืมพร้อมเล่น นะอันนี้ นะครับมันจะเป็น เป็นทางที่ตรงไออยู่ตรงถนนตรงกับเอ่อท่าทรายของกำนันนะตรงลงมาเลยนะครับตอนนี้ก็จะมีจุด จุดเล่นน้ำอีกจุดหนึ่ง อืมนะครับ จุดเล่นน้ำอีกจุดหนึ่งเราจะมา หับลุงพูนกันตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่า ลุงพูนจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับ นะตอนนี้เป็นเป็นท่ากว้างเลยนะครับ แต่น้ำน้ำตอนนี้ลึกกว่าเมื่อวานนิดไม่มีน้องน้องน้องลงมายืนตรงนี้ก่อน อ่าตรงนี้ลงมาอีกขั้น ลงมาอีกขั้น เนี่ยลงมาลงน้ำหน่อยมันจะมีอีกขั้นหนึ่ง เออเนี่ยอ่ะ ฮะ โดดไปเลยได้ไหมเดี๋ยวลุงดูเช็คดูก่อน ว่ามันมีอะไรไหม มันไม่มีอะไรเดี๋ยวเนอะ โอเค น้ำหนึ่งโดดเลย ได้บ่บ่เป็นยัง ลุงขวัญเช็คแล้วมันมีไหมมียังลูก อ่าโดดเลย หนึ่ง สอง <laughs> เหมือนเหมือนเล่นกับลุงประพูนนะกะ อ้าว พร้อมแล้ว ชูชีพก็มีแล้ว หนึ่งอันอันเดี๋ยวลุงขวัญอยู่ตรงนี้รอเพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนึ่งต้องไหลตรงนี้อยู่แล้ว อ้าว เอาเลยหนึ่งสอง ตูม <laughs> ลอยลอย
มันลอย
ก็
มันมัน
น้องน้องใส่นี่ลงมาก็ลอยกัน
มันลอยอ่ะมันลอยมันมันไหลอ่ะ
ลอยฮะ ลอยไหลให้เนี่ยเนี่ย เอามาให้อ้าวยืนได้ยัง อ่าตรงนี้ยืนได้ยัง
โอเคอยู่นั่นนะ
อ่า อ่ายืนได้แล้วเดี๋ยว
แต่กระแสน้ำมันแรงมากเหมือนว่าจะไปกับน้ำ
ใช่ มันแรงแรงกว่าเมื่อวานมันก่อน เนี่ยเดี๋ยวเรา
มันรู้สึกยืนอยู่กับที่
เดี๋ยวมารอลุงพูนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ไม่สังเกต สังเกตที่แค่ขา
มันไปไม่ได้เลย มันไปไม่ได้
เพราะมันน้ำมันเชี่ยวไงลูกฝนตกเมื่อคืน แต่ถือว่ามันยังตื้นนะ น้องพีมาแล้วกัน มาแล้วนะครับ เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่า <laughs> มาแล้วนะครับ
ลอยไปหาเรานะคะเลยอยากลอยไปว่ายน้ำไป
โอ้โห มาแล้วลูกจ๋า อันนี้ก็เด็กๆครับมาเล่นน้ำ <laughs> มาแล้ว เด้อ เด้อ อ่านี่น้ำเยอะ อ่า เด้อ หมดก็หมดก็ สุดยอดว่ะ ฮะ เนี่ยเอาเนี่ยมาให้รู้เห็นล้ำเนี่ย ครับ
จะไปที่เรือ
เมื่อกี้กำลังเอามาแต่
ขนาดนี้เนาะ
ถึงแล้วไปได้ไหมครับเสียวก็
อ๋อถ้าสุดยอดครับ
สุดยอดนี่คือเสียวหรือว่าม่วน
หัวจะเป้ครับ
จะขึ้นเรือ
น้ำเลิกก่อน โอ้โห อันนี้ดำน้ำได้กันนี่
โอเคพี่พี่
ช่างขวัญ
เอา
อันนี้ใส่เฮาแล้วเฮาสิ่งแล้วดำน้ำได้เนาะ
น่าน่าจะได้อยู่กัน
<laughs> เฮา
เคยนะ
เฮาลองพอบ่
ฮะ
<laughs> ไหนๆก็ใส่คิดเฮา
เสียวเลย น้ำมันบะใสนะกัน
<laughs> อ๋อ
อันนี้กันมาได้กันเพื่อฉุกเฉิน
อ๋อ เสียงมันจะอู้อี้อู้อี้นะครับ
แม่นนะ
เออ
เรียกว่าอย่างเหมือนไม่เบีย
<laughs> เลยใส่เฮาสิ่งไว้ก่อนเนาะ
อ่าแล้วกันไว้ก่อนนะมือใหม่ครับมือใหม่
อ๋อปุ่นจังปุ่นโดดละ
อืมมาให้เล่นก่อนเดี๋ยวผมลอง
มาเล่นละ
ฮะ
หาจะแล้ว
<laughs> เล่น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 
โอ้ยมา
ฮะก็
ไหนฮะมาโค้งเดี๋ยวกูก็เล่นกับเดี๋ยวลองดูขอลองสักพักโอ้
อ่ะ เป็นได้
ขาหลักนะครับ
แต่ถึงว่าเนี่ย สีส้มนี่มันบหนาไปได้ถ้ามันหนาก็เอามาให้มาอยู่แต่มันกลัวมันบางเกิน แต่มันก็หมอกพอหมอนนะ แต่ถ้าเป็นเฮือที่ว่าสามพันปลายน่าจะโอเคอยู่
ครับโอเคอยู่แต่ว่าเนี่ย ถามว่าลองมาที่แรกก็สนุกสนานกันอยู่แต่พอมาสักครึ่งทางมันมาถึงสักเกือบมันรู้สึก
อ่า
ใจมัน
มันมีไม้พายไง
วิวแล้ว
อ่าวันหลังต้องเอาหาไม้พายมาโดย
ตอนนี้อย่าง ไส้กรอกอะ
ไอ้โถ อันนี้กองหายเมื่อเจ้าแล้วเดี๋ยวจะมามันจ้าไงเนาะ
ครับนะ
แต่ถ้ามีไม้พายมันเกิดจะเวยหน่อย
ถ้าอยู่สองคนแล้วพายเนี่ยไว
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในน้ำคนหนึ่งนะครับเหมือนกับเราเดินเลย
อ่ามันจ้า
มันแต่บางที่ก็ช้ากว่าเดิมอีกเพราะว่าน้ำลึกเนี่ย
อ่า แต่ว่า แต่บางครั้งนี่มันช้ากว่าดีนะ slow life เออจริงๆถ้ามีห่วงยางเหมือนบ้านพ่อรักเนาะ ลงมา
ไวไว
โอเคอยู่เนาะ
ผมไปหาเรือนี่สักลำ
อ่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปผูกกับมันหลอก
นี่ ได้จากญี่ปุ่น
อ๋อ
สินค้าญี่ปุ่นมันส่งกันนะสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้เขาถาครับ ชีวิตลุงพูนกระแสฮานี่ฝากไว้กับสองร้อยห้าสิบบาทนี่กันเลย
ได้เหรอ
รวมชูชีพสี่ร้อยบาทครับท่านผู้ชม
อ่า สี่ร้อยบาท อ่าสนุกสนานกันไปเนาะพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวกำมืดฝนก็จะมาแล้วครับเห็นปะ เรื่องอย่างสักกำก็ก็ขอตัวลากันไปก่อน นะครับ อ่า มาวันนี้ วันนี้ปลาทุกคนลาไปก่อนโอ้ย อันนั้นอันนั้นกระโดดแล้วเหรอฮะ โอ้โห เดี๋ยว
เอาลูกขายอ่ะลูกขายลูกขาย
เดี๋ยว เอา
ไป
ของมันน่ะ
อ่า อ่าครับ เดี๋ยว อันนี้ถ่ายด้วยนะขอขอลาด้วย
จะลาละ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะขอลาเล่นก่อนนะอดใจไว้สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายน้องเพบ๊ายบายอีกที บ๊ายบายบ๊ายบาย
หลังจากที่ไปเล่นน้ำเล่นท่ากันมาก็กลับบ้านครับเดินทางกลับบ้าน
ครับผม อ่า
สุดยอดเปียบล็อกซอกแซก สนุกกครับน้องพี
หมดก่อนครับ ครับผม น้องพี